สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ทีเด็ด Thscore นะครับก็มาพบกันในวันอังคารที่ หก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับผม ฟุตบอลวันนี้ก็ถือว่ามีทำการแข่งขันกันพอสมควรนะครับให้ได้เลือกดูเรื่องเชียร์กันนะครับแต่ว่าก่อนอื่นครับไปสรุปผลสองตัวเมื่อวานที่ผ่านมากันก่อนนะครับตัวที่ผมเลือกออกมาเมื่อวานเป็นฟุตบอล นอร์เวย์อเดโคลิเกนนะครับหรือว่าฟุตบอลนอร์เวย์ดิวิชั่นหนึ่งนะครับเกมระหว่างอูเรนซาเกอร์คีซ่าพบกับแรนฮามครับเมื่อวานให้เลือกเชียร์ไปที่แรนฮามนะครับเลทเสมอนะ จบการแข่งขันนี่ก็เสมอกันไปนะครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับนำก่อนด้วยนะแรนฮามแต่ว่าโดน ตามตีเสมอได้นะครับผมคู่นี้ก็จ้าวไปนะครับ ส่วนอีกหนึ่งคู่ครับมาจากทีเด็ด Thscore นะครับอ่า เป็นคุณทีเด็ดน้องกัปตันนะให้เชียร์เยอร์การเด้นเมื่อวานรู้สึกจะทายสกอร์ไว้ที่ สามศูนย์ พอดีเป๊ะเลยนะครับโอ้โหต้องบอกว่า แม่นเป๊ะเลยครับเยอร์การเด้นชนะโอเรโบไปครับสามประตูต่อศูนย์เมื่อวานเหนือกว่าที่ ชั้นครึ่งลูกครึ่งนะครับก็กินไปสบายๆครับเยอร์การเด้นนะครับ นี่คือสองตัวเมื่อวานครับส่วน บอลวันนี้ครับผมจะ ไปที่บอลโคปาอเมริกานะครับแต่ว่า เพื่อนๆอยากจะได้ข้อมูลขึ้นอื่นๆนะครับก็สามารถเข้ามากันได้ครับที่เว็บไซต์ Thscore นะครับเว็บไซต์ที่รวบรวมข้อมูลสถิติฟุตบอลนะครับรวมไปถึงบทความนักวิเคราะห์ มากที่สุดแล้วนะครับผมโอเค ผมจะไปที่ฟุตบอลโคปาอเมริกาในรอบรองชนะเลิศนะครับ ก็จะเป็นเกม ระหว่าง โคลอมเบียกับอาร์เจนตินานะครับ มาดูกันหน่อยครับ คู่นี้ครับ ฟอร์มในการเจอกันหนล่าสุดเนี่ยเสมอ สองสอง นะครับ ในการคัดฟุตบอลโลกนะครับในโคปาอเมริกานี่อาร์เจนตินาแพ้โคลอมเบียนะเมื่อปี สองพันสิบเก้า ครับ ศูนย์สอง มีเจอกันโคลอมเบียเสมออาร์เจนตินา ศูนย์ศูนย์ อาร์เจนตินาชนะโคลอมเบีย สามศูนย์ แล้วก็มีบุกชนะได้อีก หนึ่งศูนย์ นะครับเท่ากับว่าเจอกันห้าครั้งหลังสุดอาร์เจนตินาชนะสองเสมอสองแล้วก็มีโคลอมเบียชนะได้หนึ่งเกมนะครับ ก็ฟอร์มของโคลอมเบียเนี่ยนะครับนะ รอบที่ผ่านมาเนี่ยพวกเขาผ่านอุรุกวัยมาได้นะครับ นะในรอบสิบหกทีมสุดท้าย นะครับรอบแปดทีมสุดท้ายนะครับ ส่วนในรอบแบ่งกลุ่มก็มีแพ้บราซิล แพ้เปรูนะครับ เสมอเวเนซุเอลานะครับชนะเอกวาดอร์นะครับผมฟอร์มเอาจริงไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะสำหรับโคลอมเบีย ส่วนทางฝั่งของอาร์เจนตินาครับนะก็ในรอบแบ่งกลุ่มนี่มีเสมอชิลีครับชนะอุรุกวัยชนะปารากวัย ชนะโบลิเวีย สี่หนึ่ง นะครับแล้วก็ในรอบแปดทีมมีชนะ เอกวาดอร์ได้ สามศูนย์ นะครับช่วงหลังก็ถือว่าเกมรุกค่อนข้าง จะกลับมาเข้าฝักนะครับโดยเฉพาะลีโอเอลเมสซี่นะครับที่ทำผลงานได้ยอดเยี่ยมอีกครั้งหนึ่งนะครับทั้งยิงทั้งจ่ายช่วยทีม ก็วันนี้เลทเปิดออกมานะครับ ให้อาร์เจนตินานะครับเหนือกว่าครึ่งควบลูกนะครับแล้วก็มีเลท ไหลลงนะครับที่ครึ่งลูกเลือกได้เลือกเชียร์ได้สองเลทนะครับแต่ว่า เหมือนเลทแฮนดิแคปเนี่ยจะไหลลงนะ แฮนดิแคปจะไหลลงนะครับแต่ผม ยังมองว่ามันเชียร์ได้สองเลทนะครับ ยังเชียร์ได้สองเลทนะ ครึ่งควบลูกเนี่ยนะครับมันก็จ่าย แค่นี้เองนะครับ มองว่า อาร์เจนตินาเนี่ยเป็นทีมที่ดีกว่าโคลัมเบียในทัวร์นาเมนต์นี้นะครับโคลัมเบียเนี่ยขาดตัวหลักเยอะนะครับหลายตัวเลยนะครับดังนั้นเนี่ยประสิทธิภาพผมมองว่าอาร์เจนตินายังดูดีกว่าโดยเฉพาะฟอร์มช่วงหลังความมั่นใจ ดูดีมากขึ้นแล้วก็ เมสซี่เนี่ยอยากจะได้ แชมป์ในระดับเมเจอร์ของทีมชาติประดับบารมีด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยความมุ่งมั่นว่าเกินร้อยนะครับสำหรับอาร์เจนตินาดูแล้วโคลัมเบียน่าจะเสร็จนะครับในเก้าสิบนาทีดังนั้นคู่นี้ขอเลือกเชียร์ไปที่อาร์เจนตินาครับ นะเลทอยู่เนี่ยครับครึ่งลูกหรือไม่ก็ครึ่งครบลูกครับผมว่าชนะได้ครับอาร์เจนตินา ให้เชียร์ไปได้เลยนะครับ อ่ะส่วนอีกคู่หนึ่งครับไปดูที่ ทีเด็ด Thscore นะครับเดี๋ยวผมจะไปขอดูใน บอลยูโรหน่อยแล้วกันนะครับบอลยูโรสองพันยี่สิบรอบรองชนะเลิศครับ นี่ครับ อิตาลีกับสเปนครับนี่มาดูใน ทีเด็ดกันหน่อยครับ อ่ามีทัศนะเยอะอยู่นะครับอันนี้เราต้องกด Subscribe ก่อนถึงจะเข้าไปดู อ่าข้อความได้นะครับนี่แล้วก็อันนี้เราต้องจ่ายเพชรก่อนนะครับที่มีเพชรอยู่ด้านหลังเนี่ยเราต้องจ่ายเพชรเพื่อจะดูนะครับ อ่าแล้วก็มีแบบฟรีๆก็คือนี่ครับสามท่านข้างล่างนี้ก็คือเข้าไปอ่านได้ฟรีๆเลยนะครับ อ่าผมจะไปดูของคุณ อ่าคุณพานุพลบ้างแล้วกันนะอ่า คุณพานุพลบ้าง อ่าคุณพานุพลนี้ให้ไว้สั้นๆเลยนะครับให้เย่านะ อ่าบอกว่าอิตาลีน่าจะคว้าชัยชนะได้ตามผลงานของทั้งสองทีมเล่นมาเกมนี้สเปนน่าจะแพ้อันนี้ให้สั้นๆอ่ะเดี๋ยวผม ขอดู อีกท่านหนึ่งแล้วกันอ่าคุณทีเด็ดบอลวันนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวดูทัศนะหน่อยครับบอกว่าอิตาลีเป็นทีมแข็งในยูโร มาตลอดครับแต่ว่าความแกร่งของผู้เล่นในทีมไม่ได้อยู่ชั้นสูงสุดครับตั้งแต่โรเบโต มาชินีเป็นโค้ชของทีมทีมเน้นความเป็นมืออาชีพความร่วมมือยิ่งขึ้นครับแนวรุกแนวรับมีการกระเตื้อง สามสิบนัดหลังสุดที่ผ่านมาเสียเพียงแค่เจ็ดประตูเท่านั้นครับ ยูโรคัพของซีซั่นนี้เสียเพียงแค่หนึ่งประตูเมื่อพบกับเบลเยียม ยี่สิบแปดนัดหลังสุดที่ผ่านมาเสียเพียงแค่สองนัดนะครับนะที่ไม่สามารถยิงประตูได้ นะครับเฉลี่ยยิงสองลูกต่อเกมครับแพ้ เกมเพียงสองนัดจากสามสิบสองนัดแพ้ฝรั่งเศสและโปรตุเกสในเกมเยือนอัตราชนะมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ายูโรคัพในซีซั่นนี้ชนะสี่เสมอหนึ่งแล้วก็เข้าสู่รอบรองชนะเลิศสี่ทีมสุดท้ายนะครับ ปัจจุบันสเปนอยู่อันดับหกของโลกครับทีมแกร่งพอและอัตราไม่แพ้เกมค่อนข้างสูงครับ แพ้เพียงแค่หนึ่งจากยี่สิบแปดเกมครับแต่มีเกมเสมอ เยอะ เกินนะครับ แนวรุกมี ผลกระเตื้องยิ่งขึ้นครับสิบนัดหลังสุดที่ผ่านมามีเพียงแค่หนึ่งนัดที่ไม่สามารถยิงประตูได้ครับแต่ทีม ทำได้ผลงานไม่ค่อยดีครับแพ้แฮนดิแคปตลอดครับ แพ้สิบสองจากสิบสี่เกมของทุกรายการครับ แม้ได้เข้ารอบสี่ทีมสุดท้ายของยูโร หนนี้ครับ ชนะหนึ่งจากห้านัดเท่านั้นนะครับชนะแค่หนึ่งนัดจากห้านัดที่ลงเล่นนะครับ แฮนดิแคปเปิดออกมาเป็นเสมอครับต่อมาปรับเป็นอิตาลีเหนือกว่าเสมอครบครึ่งครับ เหมือนว่าอิตาลีจะเป็นทีมที่ฮอตกว่านัดที่แล้วอิตาลีชนะเบลเยียมครับเลทเปิดออกมาเป็นอิตาลีต่อเสมอครบครึ่งเช่นเดียวกันตอนนั้นครับเบลเยียมยังไม่แพ้ใครผลงานของสเปนด้อยกว่าแต่อิตาลีต่อ ศูนย์จุดสองห้า ต่อเนื่องครับมองแล้วขอเชียร์สเปนไม่แพ้ในเก้าสิบนาทีครับทีเด็ดฟันธงสเปนครับ ลองเสมอครบครึ่งครับสกอร์ที่ค่า หนึ่งหนึ่ง หรือไม่ก็ สองสอง อ่าก็มองว่าอาจจะมองว่าเรทมันต่อน้อยไปนะครับโอเคนะ ก็ เป็นทัศนะที่นำมาฝากกันนะครับเพื่อนๆคนไหนอยากจะเข้ามาดูเพิ่มเติมนะครับก็เข้ามาได้ครับที่เว็บไซต์ Thscore ครับสแกน คิว อาร์ Code ด้านขวาล่างได้เลยนะครับ แล้วก็เข้ามากรอก user ให้เรียบร้อยนะครับผมนะนะแล้วก็เข้ามา ดูข้อมูลตามกลุ่มต่างๆได้เลยนะครับยังไงวันนี้ครับขอให้เพื่อนๆทุกคนนะครับ สุขสมหวังกับการเชียร์ฟุตบอลในค่ำคืนวันนี้นะครับเชียร์ ฟุตบอลอย่าลืมหาข้อมูลที่ ที เอช Thscore นะครับสวัสดีครับ